ซูมไม่ได้สวยเลยนะ สวัสดีจ้ามินิแซ่บเวอร์ วันนี้ยานีจะมากินสเต็ก แซลมอนจ้ะ มากินกันเลยนะคะมากินน้ำกันเด้อ มาดูกว่าอันนี้มายองเน็ตค่ะ
ส่วนท้อง
น่ากินไหมคะ ซอสมะเขือเทศ
ซื้อมาจากไหน
ร้านริมสวน หน้าริมสวนพันทองค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยจ้า
อืม
กินประจำค่ะร้านริมสวนหน้าริมสวนพันทองค่ะ
มีสเต็กปลาแล้วสเต็กอะไรอีกเนี่ย
สเต็กปลาสเต็กไก่
แล้วก็อะไรเฟรนช์ฟราย
เป็นปลาย สเต็กปลาสเต็กไก่
อืม
ส้มโอทองดีค่ะ
แล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดสุดแซ่บ
กินหมดเลยไหมคนเดียว
หมด
คุณจดทะเบียนหนึ่งร้าน ลูนี่สตูดิโอนี้ยังคงสถานะดำเนินกิจการอยู่ ก็รวมเป็น 3 บริษัทนะฮะ ที่ใช้ที่อยู่ของบ้าน
ณ ริมสวนพานทองนะคะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยคุณผู้ชม รายการ
ปลาแซลมอนก็มีก้างเหมือนกันเว้ย
ได้เชิญ ผู้เสียหายมา
ปลาอะไรไม่มีก้างอ่ะ
แล้วก็รวมไปถึง
รู้ป่ะ
เพื่อน
โอ้
ปลาอะไร
พูดไปได้มันหยาบ
คุณผู้ชมแต่ละท่านผมยกตัวอย่าง
หยาบอะไรปลาต้องโกอะนะ
คือชบาแก้วเนี่ยคือแต่ละคนเป็นเด็กนะฮะน้องชบาแก้ว
ปลาต้องโกไงมีก้างเหรอ
ว้าว ว้าวเยี่ยม
ปลาต้องโกมีก้างไหม
ไม่มี
เธอจะไปเก็บเงินแล้วจะซื้อมือถือมาเรียน
โดนหลอกอ่ะ
แล้วก็เอามือถือไปช่วยที่บ้านนี่ส่วนหนึ่งคุณโม ที่นั่งอยู่ในรายการบอกเธอมีเงินแค่ 8,000 แล้วพวงมาลัยเนี่ยเธอระบุว่าที่ได้มา 5,000 พวง ซึ่งพวงหนึ่ง 5,000 บาทของแม่ไปถึง 3,000
นี่ครับ โชว์ตั้งมา
แล้วมาซื้อโทรศัพท์มือสองก็แปลว่ารายได้ไม่มีฐานะ
อุ๊ย
แหมรูขนาดนั้น ดีนะบอกใส่จาน
โอ้ยลงเป็นก้อนเลยเจ้าประคุณได้อากิน
เลอะโต๊ะไหมน่ะ
อืม อืม
อืม
อืม อ้าวเข้าท่าไว้ อืม อ่ะอีกคำนี้
พิยดานี่รู้จักกันมานานหรือยัง
อืม
ตั้งแต่ม.1 แล้วเห็นบอกว่าเคยทำแบบนี้
อืม
ก็
ก็ช่วงประมาณอายุ15-16ก็เคยทำ
ทำอะไร
ตอนนั้นเรา ไม่รู้ว่าทำอะไรเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้สนิทกับเขาเหมือนเขาเอา
อืม
คนนึงที่เขาสนิทด้วย
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกิน
คนนึงเป็นคน
ปัจจุบันมีโอกาสได้พูดคุย
อ่า
คุยค่ะคุย
แล้วเขาว่ายังไงเขาบอกว่าเขาทำอาชีพอะไร
ก็เปิดร้านธุรกิจเสื้อผ้าค่ะขายเสื้อผ้า ใน Shopee ใน IG
คนอื่น
อืม
จนรู้ต้องจิตใจให้อำมหิตมากเลยพิยดาคนนี้ เอาตำรวจครับพลตำรวจโทพรชัยคล้ายคลึงนะฮะบอกว่ามีแนวโน้มแล้วว่าพิยดาจะเข้ามอบตัวนะครับเพราะว่าถูกหมายจับ
อืม
ส้มโอทองดีค่ะ
อืมถ่ายไม่ทันเลย
เดี๋ยวรอดูตอนมอบตัวว่า
ว่ากล้องจะโฟกัส
อืม
อืม
หวาน
คนร้ายเข้ามาขโมยของคืนเดียว2 ครั้งแล้วเขาอยู่ใกล้กับป้อมตำรวจ ก็โอ้โหก่อเหตุนี้เลยนะคะครั้งแรกก็คือตี 3ของเมื่อวานนี้นะคะ
อ้าว
ผู้หญิง
ดูมาฝาออกเว้ย
เล่นมุกอ่ะ
ไม่ใช่มุกเลยไม่เห็นจริงๆ ไม่ได้มุกไม่ได้มุกไม่เห็น มันเป็นในสายคิดว่ามันนั่น
เออ บอกเขาดิว่าเล่นมุกอย่าไปให้เขารู้ดิว่าไม่ได้มุกอ่ะ
โอ้ยยายตาบ่ดีเนาะ กินอีกคำก่อนเดี๋ยวจะไปเลี้ยงนกแล้วอีกคำหนึ่ง นกหิวข้าวแล้วอ่ะ แล้วค่ะไปเลี้ยงนกกันต่อนะคะ มินิเซเวอร์
ไปนะไปนะ
สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว ถ้าใครคิดจะปล่อยนก ก็ปล่อยก็ดีนะคะปล่อยนกก็ชีวิตจะได้โบกบิน เหิน โบยบินได้เหมือนนกชีวิตก็จะ ไหลเลื่อน แนะนำให้ปล่อยนกปล่อยปลาไหลปล่อยปลาหมอนะคะ ปลาหมอก็เป็นหมอรักษาโรค ปล่อยปลาหมอเป็นหมอรักษาโรค ปล่อยปลาไหลก็ชีวิตจะไหลลื่นนะคะ ถ้าปล่อยนกเนี่ยก็ ชีวิตจะโบกบิน ได้เหมือนนกไปอย่างสบายๆเลยค่ะไม่ติดขัด แนะนำให้ปล่อยนก ถ้าปล่อย ขันปล่อยแล้วก็อย่าไปกินมันเด้อ เบิ่งแหน่ บ่ให้กินก็มาขอกินมาขอสู่เช้ามาย่างพันแข้งพันขา อันนี้คืออยู่ในครัวหลังบ้านได้จ้ะ เนี่ย มันมาขอกินซุมื้อทั้งนกอันนี้สิเป็นนกพิราบ นกกระจอกก็อยู่ข้างๆบ่กล้าเข้าใกล้มันย้านนกพิราบ นกพิราบกินอิ่มแล้วน่ะมันจักสิไปน่ะนกกระจอกมาแล้วมันมาใกล้ๆนั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ มาแล้วน่ะ สิมาขอกินแต่ว่าแห่ง ย้านนกพิราบคันนกพิราบอิ่มแล้วน่ะ นกกระจอกก็สิมากิน อ่ะ มาแล้วมาแล้วถึงบ่กล้าเข้าใกล้ย้าน เอาข้าวเหนียวเด้อให้กินข้าวเหนียวก้นกระติบไม่กินบ่หมดแหม เอาละลายน้ำจักหน่อย แล้วก็ให้มันกินมันกินดีดีเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่า ค่ะ มันหากินบ่ได้มันไปหากินฝนตกมันไปบ่ได้จ้ะ มันบินบ่ขึ้น ไปอยู่หม้องใดก็ บ่มีหางบ่อาศัยอยู่บ้านหลังคาคนหลังคาบ้านคนเขาก็ไล่นะเบิ่งดูว่า เลยมาอาศัยอยู่ หลังโรงพัก ให้หลายมันก็สิมาหลายน่ะนะแต่ว่าแห่ง เลียตนศาสตร์มัน ให้ซ้ำนี่ก็พอละ คันให้เป็นทางการเลยมันมาเป็นฝูงเลย อันนี้ให้ที่ว่าเขาก้นหม้อก้นหยังสินะคันเอาไปถิ่มก็เสียดาย ให้นกยังได้บุญเนาะเบิ่งเบิ่งมา บอกเลขเด้อ วันนี้สิออกเลขหยัง เอา มากินกันเยอะๆเร็ว มา บ่กล้ามาหลาย มา มงคลกับมั่งมียังไม่ตื่นมั้ง มงคลกับอยู่ในหูยังบ่คานขึ้นมาเลยมงคลกับมั่งมีก็ได้ตัวเงินตัวทอง นี่ก็มาขอกินซุมื้อ ให้เครื่องในไก่มื้อละ2 พวง ให้ตัวละ2 พวงมาขอกินซุมื้อฮอดเวลาสายๆหน่อยมันก็สิคานขึ้นมาแล้ว มั่งมีกับมงคล เนี่ยค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ แล้ว นี่คือในครัวหลังบ้าน บ่ ก็ย่านเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อ